เป็นไงล่ะใช่ ม่วนบ่ดนตรีเมื่อคืนน่ะ
ม่วนอยู่ เมาว่าซั่นเมื่อคืน หาเอ้ย กินหลง
เออ คันได้กินแล้วจังซั่นตัวละมึงน่ะ
ได้ยินเสียงดนตรีม่วนปุ๊บลืม จับจักทุ่มแล้วเมื่อคืน 5 ทุ่มบ่
บ่หมดติบหลายไปยังติ
โอ้ย มันเป็นเงินเยอะอยู่ดอกให้กูน่ะ
เด้
เอาไปให้หมอลำ
ยายนี่แล้ว ถ้าต้องห่วงดอกยายนี่
กูบ่กล้าจกดอก <laughs> แม่นเหรอเนี่ย
คิดที่มักม่วนแต่มึงอ่ะ
แต่เงินเยอะๆ แหละว่าไง
บ่กล้าจกหยัง กูเห็นมึงไปจีบกระเทยอยู่ จกเงินให้กระเทยพร้อม มึงมาโตดี มึงแหละจกเงินให้อันผู้สาวเพิ่นฟ้อนอยู่มื้อคืนนี่
กระเทยมาแต่ที่ใด
โอ้ย บ่ต้องถามดอกคำเนี่ยแม่ หลายกว่าทั้งหมด อยู่ไกลปานใดก็ได้ยินเนาะ
มึงซื้อกาแฟกูไป
ยัง เอามาให้ซิมแหน่ คันสิขายอะ คือว่าบริการแน่
เดี๋ยวนี้เป็นพ่อค้านำแล้วติใช่
โคตรโคตรนะ
ซอง เออ ซอง
เอา ใช่
ซองคือยังอยู่
ใช่ สู้คือว่าแกเอง
อันไหน แล้วแกะกระเบื้องเด้
โอ้ติ
แล้วสิ อันนึงกระเบื้องแตกเทื่อนึงเลย
มันไปสายหลายโทษนะ มันที่ละใช่อันนั้นนะ
เดี๋ยวก็มาลงเลย
มันไปทางพุ้น อ่ะ แม่กิน กิน อีแม่กินข้าว ยายละตีเอาอัน
ปลาดุกตัวใหญ่ครับ
ปลาดุก หนึ่งปลาดุกใหญ่มาแต่บ้าน อันงานหลานสาวแล้ว
ที่เอามาให้
ใครก่อน
บักเอี้ยวมาให้นะหมอนี่ มันโดด
มันโดดหนีแล้วเขาก็บ่กล้าเฮ็ดมันตัวใหญ่หลาย กินข้าวกับอันนี้
แล้วลิ้นชักเนี่ย
นั่นแม่โซนกินข้าว อ่ะ กิน ผ้าคือบ่ออก มันสิบ่หาดติ
บ่ บ่ มันหนาว
เอ้ย หนาวอีหยังซ้ำนี่ มันออกมาซ่องแล้ว วังหันนะมันบ่มากิน
เดี๋ยว
ช่างก็กำลังแกะเปลี่ยนประตูออกจากพี่น้อง เขาจะเปลี่ยนประตูออก ให้น้องเอานี่มาใส่ หอยอยู่เด้ กรรไกรหอยอยู่นึงบ่มีติ รถกับข้าวบ่มาดอกลามื้อนี้ อันเพิ่นเป็นการเป็นงาน
มีการมีงานเพิ่นบ่มาขายดอก กินแก้วอื่นดีกว่า กูติดไอ้น้ำบักไส้
มึงอีกหนึ่งเอ้ย ไอ้แม่งอีหยังกูคือบ่ได้ไอ้
ไอ้มันความแค้นที่สุดแล้ว
เอ้ย
กูย่านตั้งแต่มันหันใจบ่ออกเมื่อคืนนี่ กูว่ามึงเป็นจั่งใด มึงฟ้าวปลุกกูเด้อใช่ซั่นดอก จ้ะ โซนกินข้าว แม่ปลาทูเป็นจั่งใดปลาทู ยายพรเราบ่ได้ เราอันซื้อมา มันโดนมันติ แม่นอยู่เนาะแม่เนาะ ติปลาทูนี่มึงเอามาแต่เหิงแล้วติ ติ ปลาทูมึงเอามาแต่เหิงเนี่ย กูคงจะมาทอดเนี่ย แจ่วจ้ะพี่น้อง แจ่วมาจากบ้านงานหลานเรานั่นแหละ อันนี้จะมันอูเพีย
ปลาทูตัวใด
ปลาทูนี่แหละ ปลาทูเค็ม
มันบ่ได้ไป มื้อนี้วันอาทิตย์บ่แม่นติใช่ แต่ปลาทูตัวนี้ โอ้ ปลาทูซื้อแต่โดนแล้ว
ก็บ่ใส่ตู้เย็นไว้
เมื่อคืนนี่บักโต้งเอามาสองตัว
สองตัวเป็นปลาทูหอมอันนั้น
อันนี้ซื้อแต่โดนแล้ว
ไอ้นี่เลียมือหลบๆ อยู่
มันย่อย
แช่งบ่ทันหิวข้าวติ ดิ้นว่าซั่น กูว่าแม่นหมาถืกค้อนอันฟ้อนเมื่อคืน
กาแฟมันก็เป็นกาแฟล่ะ มึงสิมันเป็น
ซักอยู่ว่าซั่น ม่วนหลาย
มันดีกว่านั่นบ่
ดีกว่าม่วนน่ะนะ
เออ
ใช่อยู่
มึงเอาจากใจ มึงบ่ต้องนั่นดอก
อ่ะ ก็ใครก็ม่วนนั่น
เออ มึงเอาความจริง มึงเอาความจริง เออ
เดี๋ยวมันเสียงมันมาแล้วเด้อติ
มันดีก็
มันพากันไปหยัง
ห่อจักบาทของมัน
ห่อละ
60 บาท
600 บ่
เอ้ย <laughs> มันห่อ 60 บาท
โอ้ย มันก็ 32 ได้ล่ะ ห่อ 500 กว่าบาทมั้ง กาแฟเพื่อสุขภาพแซ่บยังแซ่บคนเนี่ย
กาแฟ
กูก็บ่ให้
โม่และถ้าใช้
อยู่ได้ 100 ปีกูบ่ให้กิน
ไปเอาน้ำอยู่ตาม
กินข้าวแม่ นั่น กินเลยสูน่ะ
กินเลย จักหน่อยมื้อนั้น
โต๊ะอยู่ทางนั้น
กินเลยล่ะ เข้ามากินเลย ผู้ใดเอิ้น
โอ้ย เอิ้นก็ซ่างหัว เอิ้นดูหั่นล่ะ ผู้ใด
ได้ล่ะ
ไผเอิ้นสู บักนั่นติ
งาน มึงไปบ้านงานแต่ว่านั่น